ควรได้รับวัคซีนอย่างยิ่งค่ะ ในกลุ่มผู้ป่วยโรคเลือดนะคะ ที่ได้ยากดภูมิอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโรคเลือดที่เกิดจากโรคมะเร็ง หรือไม่ใช่โรคมะเร็ง และผู้ป่วยที่ได้ปลูกถ่ายไขกระดูก ล้วนแล้วแต่มีความเสี่ยงในการเกิดโรคโควิดที่รุนแรงได้ มีโอกาสปอดอักเสบสูงกว่าคนทั่วไป 5-10 เท่าค่ะ เพราะฉะนั้นควรได้รับวัคซีนแต่ต้องแจ้งแพทย์เสมอ ถ้าผู้ป่วยที่ปลูกถ่ายไขกระดูกมา ควรจะเว้น 3-6 เดือน จึงได้รับวัคซีนสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัดโรคเลือดอยู่ปัจจุบัน หมอแนะนำให้แจ้งแพทย์ค่ะ ควรได้รับวัคซีนและเว้นยาเคมีบำบัด 2 สัปดาห์ค่ะ แนะนำว่าฉีดได้ทุกยี่ห้อค่ะ แต่สำหรับผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัดและกดภูมิ อาจจะมีภูมิขึ้นได้ไม่เท่าผู้ป่วยทั่วไปที่ไม่ได้ยากดภูมิค่ะ แต่ในวิจัยเราพบว่าก็ยังมีภูมิขึ้นในการป้องกันโรคได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นถึงแม้ภูมิอาจจะขึ้นได้ไม่ดีเท่าคนทั่วไป หมอก็ยังแนะนำให้ฉีดค่ะสำหรับผู้ป่วยที่รักษาโรคเลือดหายแล้ว เข้ารับวัคซีนตามนัดได้เลยค่ะสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัด ยากดภูมิ หรือปลูกถ่ายไขกระดูกอยู่ หมอแนะนำให้ปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้ เพื่อวางแผนในการกำหนดวันในการรับวัคซีนค่ะ ผลข้างเคียงของวัคซีนในผู้ป่วยโรคเลือดเกิดผลข้างเคียงได้เท่าๆกับผู้ป่วยคนทั่วไปค่ะ หากมีอาการผิดปกติ แนะนำรีบมาตรวจค่ะ อย่ารอจนมีอาการรุนแรงแล้วค่อยมาตรวจค่ะ ฉีดวัคซีนป้องกัน COVID-19 เพื่อตัวคุณเองและเพื่อเราทุกคน ฉีดเถอะค่ะ